ค่ะทุกคนกรเองนะคะจาก Channel Page กรอรอนนะคะ วันนี้มุมกล้องก็อาจจะต่างจากเดิมไปนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่ได้ใช้กล้องแบบ Canon เนาะอันนี้เราใช้ iPhone Pro นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าอยากจะมาคุยกันนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะแบบคิดไม่ถึงค่ะ อี พี นี้อาจจะไม่ได้ยาวมากเนาะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายหลังจากความตายกันค่ะทุกคน เราพูดถึงเรื่องว่าถ้าเกิดเราตุยไปเนาะ ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างแน่นอนก็คือเรื่องของค่าฌาปนกิจศพใช่ไหมคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นค่ะทุกคนในฐานะที่แบบ เราก็อยู่ในวงการการแพทย์เนาะ เดินป้วนเปี้ยนอยู่ในโรงพยาบาล คนใกล้ตัวเอ่ย คนไข้เอ่ยนะคะ เราก็จะรู้ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่หมดไปเยอะเนาะกับเงินก้อนนี้ก็คือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลก้อนสุดท้าย ซึ่งอาจจะเป็นความตั้งใจของเราหรือเป็นความตั้งใจของลูกหลาน ญาติเรา ครอบครัวเราที่เขารักเราอะค่ะ เขาก็ต้องใช้เงินก้อนนี้ในการแบบยื้อชีวิตเราไว้แบบสุดฤทธิ์เนาะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ายื้อไว้ไม่อยู่ก็จะไปตกสู่ช่วงของค่าฌาปนกิจศพค่ะ ซึ่งค่าฌาปนกิจศพเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่ราคาแบบย่อมเยาเนาะทุกคน อันนี้วัดบางวัดเขาก็จะมีแบบแพ็กเกจมาเลยเนาะ สวดกี่วันราคาเท่าไหร่เนาะ มีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้าง โอเคในในหลัก หลักแสนเนี่ยมันเป็นไปได้เนาะสำหรับคนเมืองนะคะ เห็นว่าตอนที่ลงคลิปใน TikTok ไปบางท่านค่ะ ก็มาแชร์แชร์เมนต์มาแชร์ให้ฟังว่าเขาว่าอยู่เชียงใหม่นี่ก็เป็นหลักแสนเนาะ เพราะว่าก่อนเข้าใจว่าแบบบางทีต่างจังหวัดอาจจะแบบเป็นหลักหมื่นไม่เนาะ ก็หลักแสนอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเงินเนี้ยเราไม่ได้เตรียมตัวแน่นอนก็ ครอบครัวเราคนที่เรารักนั่นแหละที่ต้องชำระ รับผิดชอบในเรื่องนี้ไปนะคะ ก็เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอยู่พอสมควรค่ะ ค่าใช้จ่ายที่สามนะคะ ก็คือค่าทนายความ เกิดว่าสมมติการเสียชีวิตไปในครั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้แบบเสียชีวิตตามธรรมชาติ มันมีเรื่องของการดำเนินคดีความเลยนะคะ หรือว่าต้องเอ่อจ้างทนายความมาเพื่อดำเนินเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งทรัพย์สินมรดก ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไม่ได้จัดเอ่อเรื่องพินัยกรรมเอาไว้อย่างดีก็ เป็นเรื่องที่ลูกหลานก็ต้องกลุ้มใจอีกเหมือนกันค่ะ วันค่าใช้จ่ายต่อมานะคะ นี้หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ค่ะ คือค่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาระหว่างปีค่ะ สมมติว่านาย เอ เนาะ ทำงานทำงานนะคะ ผ่านไปนะจนถึงครึ่งปีค่ะ มิถุนายน เหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะ เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่นะคะ นาย เอ จากโลกนี้ไปค่ะ เงินได้ที่เขาทำมาในครึ่งปีแรกเนี่ย สรรพากรไม่ได้ทำการยกเว้นว่าไม่ต้องเสียภาษีเนาะ ก็แน่นอนล่ะค่ะว่าคนที่อยู่ข้างหลังก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้กับ เงินได้ทั้งหมดที่เขาทำมาครึ่งปีนั้นของนาย เอ นะคะ ก็ต้องเสียภาษีด้วย หลังจากนี้นะคะ ก็อาจจะมีผลกระทบบางอย่างสำหรับบางคนแล้วแต่บางกรณีเนาะ บางคนทำธุรกิจค่ะ แน่นอนธุรกิจก็ต้องมีการหยุดชะงัก อาจจะต้องทำยังไงต่อเนาะ ในเมื่อแบบเจ้าของธุรกิจเนี่ยล้มหายตายจากไปกระทันหันนะคะ ใครจะต้องมารับช่วงต่อ แล้วต้องเคลียร์บัญชียังไงเนาะ ธุรกิจหยุดชะงักไปขาดรายได้ครอบครัวจะทำยังไงดีนะคะ รวมไปถึง ค่าการศึกษาลูกค่ะ ถ้าเกิดใครมีลูกเล็กตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจค่ะ ลูกเล็กๆเนี่ย ถ้าเราไม่อยู่ใครจะเป็นคนส่งลูกเราเรียนต่อเนาะ แล้วลูกเราจะได้เรียนดีไหม ลูกเราจะได้ จบสูงไหมนะคะ หรือได้ทำตามสิ่งที่เราตั้งเป้าหมาย จุดประสงค์ที่เราตั้งไว้ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย มันจะ สำเร็จไป ดั่งใจนึกหรือเปล่าเนาะ สำหรับวันที่เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วค่ะ ปีนี้คิดว่าเป็น อี พี สั้นๆที่มาแชร์ให้ฟังค่ะ เป็นวิชาที่ก่อนเรียนค่ะ เรื่องของการวางแผนการประกันภัยนะคะ และประกันชีวิต ซึ่งหนึ่งที่นักวางแผนการเงินก็จะต้องทำเพื่อปิดความเสี่ยงให้กับผู้ที่มารับคำปรึกษานะคะ เพราะมิฉะนั้นค่ะ สมมติวันนี้เขาจากไปแน่นอนว่าสถานะทางการเงินของครอบครัวเนี่ยน่าจะลำบากค่ะไอเดียหนึ่งของการทำผลิตภัณฑ์ประกันภัยเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยคือเรามักจะได้ยินคำว่ายิ่งทำเร็วก็เบี้ยยิ่งถูกความคุ้มครองก็จะยิ่งสูงใช่ไหมคะ สมมติว่าตอนนี้ก่อนอายุแบบ สามสิบห้า เบี้ยส่งนิดเดียวแต่ว่าได้ความคุ้มครองเยอะ ถ้าเทียบกับตัวเองเมื่อตอนอายุแบบสัก ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ แล้วตอนนั้นลูกยังเรียนอยู่แล้วเราเพิ่งมานึกได้ว่าเอ้ยถ้าวันนี้ฉันตุยไปเนี่ยลูกน่าจะลำบาก เราเพิ่งจะไปเริ่มต้นทำตอนนั้นเนี่ยมันทำได้ค่ะ มันทำได้ แต่ว่าเบี้ยก็อาจจะต้องส่งเยอะ ถ้าเทียบกับทุนประกันเมื่อตอนเราอายุยังน้อย สามสิบห้า เนี่ยมัน มันต่างกันเยอะมากค่ะทุกคน อีกอย่างนะคะ ถ้าเกิดเราเนี่ยใส่ชื่อทายาทเป็นผู้รับผลประโยชน์เนี่ย เงินได้จากการประกันหรือทุนประกันนะคะ ทุนชีวิตที่ทายาทที่มีชื่ออยู่ในผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์เนี่ยได้ไปมันจะเป็นเงินได้ที่เขาแทบจะไม่มีภาระทางภาษีเลยนะคะ จะไม่เหมือนกับพวกทรัพย์สินอื่นๆที่เขาอาจจะต้องมีภาษีมรดก ซึ่งเรื่องภาษีมรดกอีกนั่นแหละที่เป็น เรียกได้ว่าเป็นตัวการสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ที่มาเบียดเบียด สิ่งที่ทายาทควรจะได้มันก็จะผิดจุดประสงค์ความตั้งใจของ เราไปนะ ถ้าเราไม่ได้วางแผนค่ะ ฟังแล้วรู้สึกชอบไม่ชอบยังไงนะคะ หรือ อี พี นี้มีประโยชน์มากน้อยยังไงก็มาแชร์ให้ฟังกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังแล้วก็ติดตามกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ แล้วก็ทุกคนที่ติดตามค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ